อ่าก็เราพบกับสืบสวนเป็นเด็กบิ๊กโจ๊กในการถือเงินสดให้กับทีมงานของบิ๊กโจ๊กนะ ตัวนี้เป็นมือสำคัญเลยนะ อ่าเป็นมือสำคัญที่ทั้งเก็บทองคำ ทั้งถือเงินสด แล้วก็เนี่ยหาเงินในการที่มาเข้าบัญชีม้าเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมัน
ผมพรุ่งนี้เราจะมีอีกรายหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาแถลงสิบโมงพรุ่งนี้คนนี้สำคัญเพราะอ้างว่าเอาเงินมาให้บิ๊กโจ๊กสิบล้าน นะก็อยู่ในบัญชีม้าเหมือนกันเดี๋ยวผมจะมาร้องกันยังไงเนี่ยเรื่องสำโรงเหนือเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงมาก การการที่คอลเซ็นเตอร์เนี่ย เขาจะเขาจะจ้างบัญชีม้าเขายังต้องเสียเงินจ้างบัญชีม้าถูกไหมครับแต่พวกเวรเนี่ยนะ เอาอาศัยตำแหน่งหน้าที่ราชการถ้าเอาเครื่องแบบตำรวจไปบังคับเขาเปิดบัญชีม้าเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากครับตำรวจด้วยกันเองก็ยังรับไม่ได้
เทามาให้ตำรวจโดยตรงเลย
มีทั้งมี มีทั้งสองส่วนอย่างนี้ อย่างคดียาเสพติดเนี่ย ก็หลังจากให้ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเปิดบัญชีม้าแล้วเนี่ย ก็ให้โอนเงินรายเดือนให้กับตำรวจสภ.สำโรงเหนือ ในการอยู่ในนี้ด้วย ในบัญชีม้าด้วยนะครับ
เงินจาก พวกเว็บพนันอะไรเงี้ย
เงินไม่เงินยาเสพติดก่อน ที่เขาที่เขาไปขายยาเสพติดอ่ะในพื้นที่สภ.สำโรงเหนือเนี่ยโอนเข้ามาในบัญชีเว็บพนันด้วยแล้วก็มีทั้งเงินที่คอลเซ็นเตอร์โอนมาด้วยนะครับแล้วก็เว็บพนันโอนมาด้วย
คือพูดง่ายๆเหมือนกับเป็นการเปิด เปิดบัญชีเพื่อรับเงินสีเทาของแก๊งเนี่ยเลย
ใช่ถูกต้องครับ
มีหลายเส้นทางมีหลาย
แต่มีหลายเส้นทางการเงินคือมีตั้งแต่คอลเซ็นเตอร์เว็บพนันออนไลน์มีทั้งพวกยาเสพติดเข้ามา
นะมีมินนี่อยู่ด้วย
ก็เอามาให้มินนี่เอามินนี่ใช้
แสดงว่าน่าจะรู้จักหรืออะไรกับมินนี่
อ่าก็คือตำรวจสำโรงเหนือที่ถูกจับนะครับหนึ่งในแปดอ่ะเป็นคนดำเนินการนะ อันนี้หลักฐานเรามีหมดอยู่ในซองเนี่ยเดี๋ยว
และ และพฤติกรรมสองคนนะคือมีหลักฐานการจับกุมสองเคสเลยใช่ไหมและมีการปล่อยตัวชัดเจนใช่ไหม
มีการจับกุมแต่ไม่มีการดำเนินคดี
หมายความว่าไงมีการลงบันทึกประจำวัน
ไม่เลยเอาไปห้องสืบสวน เอาไปพักไว้ห้องสืบสวน แล้วก็เจรจาให้ไปเปิดบัญชีม้า แลกกับการไม่ดำเนินคดีเพราะอย่างของพุทธิพงษ์เนี่ยไม่มีเงินประกันตัว นะครับไม่มีเงินประกันตัวเพราะเขาเรียกห้าพัน นะสมมติเรียกห้าพันเขามีอยู่ห้าร้อย เขาก็เลยไม่มีเงินประกันตัวก็เลยต้องรอที่ว่าตอนเช้าเนี่ยนะจะต้องเอา พวกเด็กแว้นพวกนี้เวลาถูกจับต้องเอาไปฝากขังใช่ไหมครับตอนเช้าหรือหรือขึ้นศาลเลยใบแดงเงี้ย ก็เสนอว่าถ้าเปิดบัญชีม้าก็ไม่มีการดำเนินคดีซึ่งอันเนี้ยผมมีคลิปเดี๋ยวคืนนี้ผมจะเปิดที่โคนันเมืองไทย
มีคลิปไอ้สองเคสเนี่ยนะ
มี ใช่
ที่มีการควบคุมตัว
ใช่
กับแลกกับไม่ดำเนินคดี
ถูกเดี๋ยวคืนนี้ผมเปิดที่โคนันเมืองไทยสองทุ่ม
แล้ววันที่จับอ่ะจับไอ้ผู้ต้องหาสองคนไอ้สองท่านเนี่ยตามลำพังหรือว่าไปจับเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ก็จับเป็นกลุ่มเป็นก้อน
แล้วรู้ได้ไงว่าไอ้สองท่านเนี่ยเป็นญาติกับมินนี่
ไม่ใช่เป็นญาติ
เอ้ยก็เป็นบัญชีม้า
เอาบัญชีม้าที่มีที่ออกข่าวอยู่แล้วก็คือที่โอนไปให้แม่ของบิ๊กโจ๊กโอนไปให้แม่ไอ้น้องชายบิ๊กโจ๊กโอนไปให้กับ
อ่ารู้ อ่า
อ่าตำรวจทั้งแปดนายนะครับอันนี้มีมีหมด เป็นเลขบัญชีเดียวกัน แล้วก็เขาได้พูดกับเราเรียบร้อยบันทึกไว้เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ไม่ใช่พูดกับผมคนเดียวจะพูดกับ
ว่า
ที่คนมาร้องผมด้วยญาติของเขามาร้องผม
เขามีอะไรเกี่ยวพันกับบิ๊กโจ๊ก
อ่าก็เราพบกับสืบสวนเป็นเด็กบิ๊กโจ๊กในการถือเงินสดให้กับทีมงานของบิ๊กโจ๊กนะ คนนี้เป็นมือสำคัญเลยนะ อ่าเป็นมือสำคัญที่ทั้งเก็บทองคำ ทั้งถือเงินสด แล้วก็เนี่ยหาเงินในการที่มาเข้าบัญชีม้าเนี่ย
เหตุการณ์นี้ก็จะมัดตัวบิ๊กโจ๊กมากยิ่งขึ้นใช่ไหม
ผมพรุ่งนี้เราจะมีอีกรายหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาแถลงสิบโมงพรุ่งนี้คนนี้สำคัญเพราะอ้างว่าเอาเงินมาให้บิ๊กโจ๊กสิบล้าน นะก็อยู่ในบัญชีม้าเหมือนกันเดี๋ยวผมจะมาร้องพรุ่งนี้
เป็นเงินสดเลยเหรอ
ก็โอนเข้าบัญชีเหมือนกันครับโอนเข้าบัญชีม้าเหมือนกัน
เข้าบัญชีใครครับ
เข้าบัญชีของเนี่ยบัญชีม้าที่มินนี่ถืออยู่ครับ
แล้วเข้าบิ๊กโจ๊กได้ไง
ก็เดี๋ยวก็รู้อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีเป็นเรื่องเก่าที่ผมเคยมาร้องปปในขณะนี้ก็มีความคืบหน้าเยอะแล้ว ก็อีกสักพักก็คงเห็นความจริงนะครับ
นอกจากเคสพวกนี้มีอะไรอีกไหมที่จะเปิดเปิดต่อ
ก็จะมีการดำเนินคดีบิ๊กโจ๊กนะภายในอาทิตย์นี้นะครับตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่าคดีไหน
หมายถึงหมายถึงขั้นไหนออกหมายเรียกหมายจับ
ไม่ฮะผมก็ผมก็จะมาร้องเนี่ยดำเนินคดีทั้งปปชทั้งที่ปป หนึ่งห้าเจ็ดกับบิ๊กโจ๊ก
ช่วงนี้ที่บิ๊กโจ๊กจะจะลาราชการสองสามวันนี้มีนัยยะอะไร
ผมไม่สามารถไปก้าวล่วงของเขาได้เพราะว่าเราไม่ได้สนใจเขาเราสนใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้เรากำลังรวบรวมหลักฐานในฐานะที่ผมเป็นผู้ร้องนะครับตามกฎหมายนะทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยไม่ต้องรอบิ๊กเซอร์ไพรส์วันหัด ของผมเปิดวันต่อวันเลย นะแล้วเปิดปุ๊บผมดำเนินคดีเปิดปุ๊บผมดำเนินคดีตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ
มองว่าคุณอัจฉริยะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับ รองผบตร
มันไม่ใช่ว่าฝ่ายตรงข้ามพี่สุวรรณผมทำหน้าที่ของผมเลยนะที่ที่ทำตามกฎหมาย สิ่งที่ผมร้องเนี่ย ผมต้องมีพยานหลักฐานในการไปกล่าวหาถ้าผมไม่มีพยานหลักฐานไปกล่าวหาเขาก็ฟ้องกลับผมได้แล้วก็หาฟ้องเท็จแจ้งความเท็จอะไรได้หมดนะครับ
แล้วมาออกจังหวะ timing พอดิบพอดีกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทุกคนก็เลยพยายามโฟกัสหรือว่า
คือเอางี้ว่าว่า ผมตั้งแต่ผมมาทำเรื่องนี้นะ ผมถูกด่าเหมือนจอมทรัพย์เลย ไม่ต่างอะไรกับจอมทรัพย์ เพราะว่า คนรักบิ๊กโจ๊กเยอะ นะ ผมมาถูกด่าอย่างเดียวแต่ผมเก็บข้อความไม่หมดนะตอนเนี้ย เดี๋ยวเสร็จคดีเนี้ย ก็จะเช็คบิลไปรายคนเพราะว่าสมัยจอมทรัพย์ผมโดน สองสาม ล้านคอมเมนต์ ผมไม่มีโอกาสชี้แจงเลย นะ พอความจริงปรากฏว่าจอมทรัพย์เป็น นะ